เหลือหนึ่ง
วิ่งเหลือหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับเป็นลงนาน 1-3 ครับผมไม่ได้ออราวกำลังจะได้ไก่เกมนี้ไป
พีเอ็นเขาก็ขยับมาข้างหลังแต่ลงนั้นเบรกไว้ให้ฮะโอ้ไปเอาก็อตแมนแล้วก็
อ้าว ช่วยไง
JKR 2 น็อกดาวน์แต่ก่อนจะ reset ขออนุญาตยิงก่อนแล้วกันและเรียบร้อย
เรียบร้อยกับสเปรย์ไปเรียบร้อยครับลงนานไปได้เอ็ดดี้
อ๋อ ไอ้ด้วยครับผมตรงนี้ไหลมาแค่คนเดียว
โอ้โห
นี่ไงอีเทนไหลมาแล้วแล้วโดนไปหนึ่งครับผมเป็นตะกี้นะเก็บสองเลยหรือเปล่า รถดันแล้วตะกี้อุ้ยโดนสวนมาแล้ว
อ๋อ
Jacob ไปได้ JKR ครับผมเหมือนจะเป็นคิวสตีลมานะตรงนี้แล้วโนด้าไปได้เบซิเกอร์ครับหมุนมาเช็คซี่ไปได้เบลมอสน็อกดาวน์แต่เหมือนจะเซฟอยู่นะครับมุมของเบลมอสเอ้าไม่เซฟด้วยเลยดิแล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยเลยครับผมเป็นพอส
เฮ้ยเลยไป อ๋อ
ไม่ใช่ด้วยเป็นเอ็กโคซิตฮะ
โอ้โห นี่ไง MiTH ที่รออยู่แล้วใกล้ๆค่ะ แม็กโซนัสยังไงกับเดย์เทรดตรงนี้ เหลือ2คนค่ะ ฟุกกับแม็กโซนัสแล้ว
เอ
โอ้
หมด
า
โห
เลย
โอ้จังหวะที่ตรงนี้ยังตึงๆกันอยู่ครับผมเอ็กโคซิตกับเจ้าแมนคอมโบกันส่ง
อ๋อ
ETN ออกเกมไปเลยครับผมคนละคิวฮะ
กองรีเลือดมาก่อนค่ะ
มุมนี้
ดูว่ายังไงแล้วเอ็กโคซีไปได้เช็คซิ่งล็อกนาวลงไป
เฮ้ยล็อกนาว
ล็อกนาวคือล็อกเดี๋ยวนี้นะ
แล้วปู่ชิวลากมา ยังไม่ได้นะแล้วมุมนี้เหมือน
แต่นูริน
นี่นูรินได้แน่แม็กซ์นัท
ปูชิวคอมโบนูรินครับผมเอ็กโคซิตก็ไม่ได้เลลิกครับผมอีกทางด้านหนึ่งเจมไม่ได้โนด้าแต่ขอดูไฟนี้ก่อนนะเอาให้จบไฟเข้าไปเหมือนจะโดนด้วยโอ๊ยออกไม่ได้
ปึ๊บ เฮ้ยโดน
โอ้โห
ไปทะลุ
ออกไม่
รอ
ประตู
ได้ลาก่อน
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมสุดท้ายเป็นเดเทแล้วที่ปิด back to basic ไปตัดมาตรงนี้ครับผมมีอารีนามีโกเซนผ่ากลางขึ้นไปแล้วเป็นโลกนานครับไปได้ซิซี่โลกนานมุมนี้โอ้โหยิงฟรีจัดเลยครับผม
โอ้โห ยิงข้ามมาเลยฮะตรงนี้ต้องรอดูว่ายังไงดีแล้วเห็นว่าดีเป็น Jacob
โอ้โห Jacob มาอีกหนึ่งครับผมมุมนี้ไมเทสยิงได้ 3-4 ทีมด้วยกันครับผมตามมาตรงนี้ฮะลิวกับบาการิก
ใช่ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าเนินตรงนี้ยังไม่ต้องปะทะกับใครครับแล้วธนดลกำลังจะถูกชุบโดยเจมส์ซ่าน่ารักนะแต่เขายังเหลือซิกแซกนะอันตรายเหมือนกันนะถ้าเลือกจะชุบแล้วเฮ้ยใครอ๋อเป็นซิกแซก
โอ้เข้าหัวเอาหลังยิงมาหาไม่เจอเฉยเลยฮะเจมซ่า
อ๋อ
โอ้โห
เอา
หมุนอยู่นะแล้วริวค่ะไปเกรเนตได้บากาลีค่ะแล้วพอเซอร์ไปน็อกเจมาได้แล้วซ้ำจะเกมไปเลยเจมไปได้โมโลทอฟโอ้โหเรื่องนี้คิวฟีดขึ้นรัวๆซิกแซกได้คิวจากทีทอนไฟอ้าวที่รออยู่แล้วค่ะโรนันไมก็มาแจมเหมือนกันได้โรซิเตตเจอาร์ไป
ตอนนี้ 6 ทีมเข้าไฟพร้อมกันหมดเลยฮะท่านผู้ชม
ต้อง เอาฮะแล้วตรงนี้ยังเหลือกันอยู่2คนนะสำหรับ AG นะ
และหมดเลยฮะ
เอาหมดเลย
โอ้โห
อ้าว แบบนี้กำหมัดนะเจนกุโรบอกกำหมัดค่ะเอโกสิบไปเนาะปู่ชิวมาได้ที่รออยู่แล้วเดเทคือเข้ายากเหมือนกันไม่มีพื้นที่ให้เล่นยังไงดีเจนกุลอฟยังเหลือ AG คนนึงแล้วคิวคอนเฟิร์มก็อยู่ใกล้ๆด้วย
สองโอ้ยแล้ว <laughs> เกือบได้แล้วนี้เราเป็นเด็ดครับไม่ได้ดักแม่นะน็อกดาวน์ไปก่อนแต่น่าจะ reset กันได้ต้องดูว่าแล้วคือวงเนี่ยดีดไปหา
อุ้ย
MiTH กับเดเทเป็นที่เรียบร้อยนะ2ทีม3ทีมตรงนี้เนี่ยต้องขยับเข้าวงกันหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ปั๊ม first aid มาก่อนนะหูดูเป็น5 kill ของริวแล้วเป็น5 kill ของทีมนะโอ้ยเนี่ย2ลูกโอ้โห
โอ้โหอยู่ไม่ได้หนูลินบอกขอไม่อยู่ก็ได้ไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยเพชรเด็ด
แล้วเป็นเพชรเด็ด นะ
น็อกดาวน์ไปค่ะ
ต้องฮะ
ใช่ครับ
นี่แล้ว Jacob ครับก็ปิดทางด้านของนูรินนะเป็น kill steal มาครับผมมุมนี้
เฮ้ยเกมนี้
ต้อง
MiTH นี่ steal kill ได้รัวๆแล้วก็ยิงเองได้ด้วยนะ
ครับ
เออซาพาลุยมาแล้วค่ะ วนกลับมาเจอกับ Attack All Around อีกครั้งหนึ่ง แล้วขึ้นรถมายอมโดนเลย
โอ้
โอ้โ
แล้วเจม
โห
ห
น้องเอโคซิตไปได้
รีบร้อนไปหน่อยหรือเปล่าครับผมตรงนี้ และเป็นเพจเด็ดไปได้ริวตอนนี้กำลังจะเก็บงานและเรียบร้อยครับผมเจมมาได้มาอีก1คิวลงนานไปได้ริวมาตรงนี้ปู่ชิว
คิวซิลอีกแล้ว โอ้โห
ยังไงเอ่ยโอ้ยวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ QC ก็ต้องวิ่งเหมือนกันครับผมกลายเป็นว่า3ทีมนี้ต่างคนต่างวิ่งครับ แอตแทกออลาวส่งไกลๆอ้าวแล้วนอนแบบนี้เรียบร้อยโอ้โหนอนรอที่ห้องเธอฮะตรงนี้
อ้าว โอ้โ
บ
อ้าว
ห
อกเลยอ้าวหาย
แล้วปู่ชิว
อ้าวตอนแรก
2
position ดีสุดแต่ว่าเป็นเจมที่ peek มามุมนี้ แล้วอเลสไซกอนค่ะเรียบร้อยน็อกดาวน์
และเออร์ซ่าพาลุยนะไปได้ของแจงกุลล้อมนะส่วนเจมาเอา Jacob ไปแล้วเอกูลูเตียไปได้เป็ดเด็ด
เฮ้ย อย่าบอก นะ ว่าไม่มีใครสนใจเดทเทดเลยครับผมตอนนี้
โอ้โหไฟกันยับเลยนะ
โอ้โห
แล้วเฮ้ยเอาแล้วดิแอทแทกออราวขึ้นรถมาแบบนี้ต้องดูว่าจะไปเล่นตรงไหนโมโลทอปเปิดไปแล้วก็ผมแฟลตเปิดจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟลตไปแม่มาอีกแล้วแล้วแฟลตอีกทีหนึ่ง
โอ้เอา
ปาดขวามาหาไม่เจอ
เขายืนอีกมุมหนึ่งครับผมแฟดอีกลูกหนึ่ง
แฟดแล้วดักแมนยังไงตอนนี้แฟดเปลี่ยนมุมมาเล่นอ้อมฝั่งขวาโอ้โหแล้วมีพุ่มไม้ให้เล่นด้วย โอ้โหดักแมนจะรู้เปล่าว่าเขาอยู่พุ่มไม้นี้แล้วเดินมาแบบไม่ได้
เฮ้ยเราเดินมาเลย
เอาหาไม่เจอเรียบร้อยเป็นปูชิวยิงคอนมาครับแล้วเป็นแฟดถ้าเก็บงานไป
เช็คเลย เรียบร้อย
โอ้โหแต่คือเมื่อกี้ ดักแมนก็หาไม่เจอเหมือนกัน
ใช่
แต่จริงๆถ้าไม่มีปู่ชิวเนี่ยผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะกลายว่าจังหวะนี้ครับผมที่เขายิงคอนกันอยู่ไหลมาแล้วเป็นไอกูเซียครับได้ปู่ชิวไป
อุ้ย
เปไปตรงนี้เจมโอ
เห้ลือหนึ่ง
ยเหลือหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับเป็นโลกนัน 1-3 ครับผมไม่ได้ออราวกำลังจะได้ไก่เกมนี้ไปหรือเปล่าโลกนันได้กูเซีย
เฮ้ยยังมีโอกาสอยู่นะโรกนำไม้2-1ค่ะแล้วจะ reset เอสคูลูเซียขึ้นมาโรกนำไม้เปลี่ยนมุมมาเล่นฝั่งขวาแล้วอุ้ยเขาเห็นแล้วหรือเปล่าออกมาก่อนมีแฟลชมา
แต่คือการไหลลงไป ตรงนั้นของแอตแทกออราวกลายว่าได้เปรียบเลยนะครับ
ใช่ฮะได้พื้นที่กลางวงไปก่อนนะค่อยๆสเปรย์มาครับผมลงนัน มี damage ติดไป
ยังไม่ได้ ยังติดต้นไม้อยู่
แล้วยืนวัดเลย
โรกนานไม้เอายังไงดี1-3ค่ะอ้อมมาเล่นมุมโล่งๆแบบนี้ขอปั๊มยาก่อนยังมีพุ่มให้เล่นแต่ว่า
วงมาแล้วด้วย
โอ้โหยอมเลยไหม
แล้วขึ้นมาเรียบร้อย
เขาเห็นเรียบร้อย
ได้จัสโมเมนต์อีกมาอีกหนึ่งคน
เข้าตัวมาแล้วครับผมอุ้ยแล้วเป็นแฟนครับผมไม่ได้จ็อปเปอร์มาก่อนนะปอเชสเข้าบ้านมาจนได้ครับผมโกเซนจะถอยไหวหรือเปล่าแบบนี้
ครับ
ปู่ชิวแล้วก็แฟลชค่ะ
เฮ้ยแต่ว่านูรินยืนเพลินไม่ดีเหมือนกันเพราะว่า ETN เขาก็ขยับมาข้างหลังแต่ลงนั้นเบรกไว้ให้ฮะ
อ้าว ช่วยไง
โอ้ไปเอาก๊อตแมนแล้วก็ JKR 2น็อกดาวน์
โอ้เป็นพันธมิตรอีกฝั่งหนึ่งหรือยังไงคะรกนันไมไปได้ ETN น็อกดาวน์ไป2คนแล้วเรียบร้อยปิดหมดทั้งทีมเลย
เลนเจอร์เอ็กเดินขึ้นมาด้านหน้ามีนูลินอยู่โอ้ปะมือกันบ่อยๆครับผมตรงนี้แล้วเขาไหลขวามาเหยียบไฟเลโกติครับผมไม่ได้นูรินโอ้มุมนี้ยังไงเอ่ยแล้วเป็นเอโกติเก็บไปแล้วตองเคเก็บเลนเจอร์เอ็กไปเลยฮะเผาเพื่อน
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหโห
ไฟไว้พอดีนะแล้วลงนานพยายามกระเนตไปครับผมคือพื้นที่ตรงนี้กลายเป็นว่า MiTH เนี่ยล้อมทางด้านของเดเทรดไปอีกหนึ่งทีนะ
โอ้ลงนานเก็บคิวของตัวเองไปครับผมแล้วก็ยังได้อีกหนึ่งน็อกดาวน์นะตอนนี้เหลือตองเคคนเดียวครับที่ยังเล่นได้กับชาร์เปอร์สปอร์ต
ใช่ค่ะ จากตอนแรกเดเทจะไปชิดชาร์เปอร์นะแต่กลายเป็นว่า MiTH เนี่ยได้รวบเหมือนเขาเรียกว่างูกินหางหลายๆงูเลยแล้วเดินมาชิดตรงนี้โลก
เฮ้ย
เฮ้ย
นานมาแล้วยังไม่เห็นแฟลชอยู่ในสโมก
เร่งจังหวะไปหรือเปล่าโอ้โ
บอกเลยว่า
แล้วเรียบร้อยแฟดเอาแต่ว่าซ้ำไม่ได้หรือเปล่าโอ้ซ้ำได้ด้วยครับผมเข้ามาเทรดไว้ไม่ทันนะ
ห
Excrozit และตองเคสุดท้ายโดนลากออกเกมไปนะครับ
ถูกต้องนะแม่เร่งจังหวะไปนิดหนึ่งนะตรงนี้
โอ้โหเสียดาย
สโมกอยู่ฮะ
แทนเลย MiTH ค่ะโดนแฟลชงูที่อยู่ในสโมก
คือเมื่อกี้
ใช่อะ
รออีก5 วิ
สโมกจางพอดีนะ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเดินลงมาจังหวะลักไก่แต่ว่าเป็นเบลมอสครับผมรออยู่แล้วครับตัด
อุ้ย
เอาจากที่
น็อกดาวน์ทางด้านของ Jacob
จะไปรวบใส่เดทเทดนะ
โดนสวนคืนมาเลย
ใช่ครับผมโอ้โหแล้วดูซิตี้ไปได้เจมซ่า
และ ครับ
ตัดมาที่ตรงนี้ก่อนครับผมน็อกดาวน์ไม่พักเหมือนกันแล้วหูยโรซิเต็ด
โอ้ยฟุกกี้เหินไปเลย
จังหวะที่กำลังจะขึ้นเขาว่าดีครับผมโรซิเต็ดเบรกเกมเสิร์ฟไว้ตรงนี้แล้วเบลมาไปได้ดักแมนอีกหนึ่งน็อกดาวน์ครับเพิ่มมูลเหลือ2คนครับส่วนทีไฟเนี่ยมันจะมีน็อกดาวน์อีก1คนนะฮะโอ้และเรียบร้อยครับ
อ้าว
Made in Thailand จบอันดับที่10ไปเลยครับผมไหนอะไหนอะอัลกอริทึมไหนอะโอ้อุตส่าห์ขยับลงมา
อุ้ยแต่
ดีดหนีสุดเลยเฮ้ย
โอ้ยแล้วนี่ไง Jacob ก็
โอ้ย
โอ้โห
หลุดแล้วน็อกดาวน์บานาน่าวันไปได้แล้วซ้ำมาจากเกมไปเลยค่ะจาก
เฮ้ย
Jacob แล้วตรงนี้ขับรถมาจัดโมเมนต์จะตกรถไหม
เฮ้ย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 
Jacob สเปรย์อยู่แล้วเปลี่ยนมาเป็น SKS เคาะ ยังไม่ได้แต่เสียจังหวะเข้าค่ะ
เละหมดแล้วฮะตรงนี้ FW เพราะว่าเหมือนจะ
โอ้
ไม่มีรถแล้วหรือเปล่าเอาไหลมามุมนี้ครับผม AG เสียไป2เมื่อสักครู่นี้แล้วมีไปเทสอยู่เอาแล้วไปเจอลงนั่นพอดีดักแมนก็มาเทสไว้จนได้ครับ
โอ้โหแวะยิง
โอ้เหลือคนเดียวฮะมุมนี้ระเบิดเก็บไปอีกครึ่งหลอดเรียบร้อยไหม
โอ้เลยไม่ได้ด้วยโอ้แล้วเพื่อนเขาตั้งใจกลับมา
เอา เลย
reset ด้วยฮะตรงนี้ไหลเข้ามาแต่ก่อนจะ reset ขออนุญาตยิงก่อนแล้วกันและเรียบร้อย
เรียบร้อยดักแมนกับเอ็กโคสิครับผมแบ่งกันไปคนละ1 kill แล้วเหมือนจะดึงโลกนั้นกลับมาได้ด้วยเจมส์ซ่าไปได้เออร์ซ่าพาลุยครับผม
โอ้ reset มาได้ค่ะ MiTH อุ้ย
เฮ้ยแต่ ETN เห็นฟีดขึ้นมาแล้วครับผมตรงนี้พอกอตแมนเจแคแล้วโอปอลไม่ได้ปฐมพงศ์ครับไม่ได้เล่นจริงๆนะเกมนี้ทีไฟ
โอ้ลำบากจริงๆค่ะแล้วพอโดนยิงกดมาตรงนี้เลือดเหลือ21แต่ภาพมาที่ชูบกันอยู่แล้วเอโกซิเดินค้ำไว้ให้
เหลือ 1
เอาแล้วดิตรงนี้กลายเป็นว่าเสียหายเองหรือเปล่าสำหรับ ETN ครับผมแล้วดูฮะ
นี่ฮะเพชรเด็ดเพชรเด็ด วงเอาไปกินไหมเอ้า
อ๋อ ไป
เอ้า
โดนวง
กลายเป็นว่าเดเทที่กำลังจะไปมาเกี่ยวคิวได้อีกแล้วครับผมเหลือเชื่อจริงๆครับตรงนี้
ครับ
โอ้โหแล้วเอโกซิก็ไปเก็บบอลโบ๊ทไปได้
เอ้า
steal kill มาจากระยะไกลๆเอายังไงดีพวกมูลเร็วเรียบร้อยจบอันดับที่
เรียบ
โอ้โห
11ไปค่ะด้วยแฟลตปิดเกม
ยังไงฮะมุมนี้เจ้าแมนก็ยังนั่งรออยู่นะเพราะว่าโลกนั้นโผล่ออกมาแล้วกอดแมวไปได้หน้าของโลกนั้นก่อนแล้วกำลังจะซ้ำออกจากเกมซึ่งซ้ำได้เรียบร้อยครับผมออกมา
ยังน็อกดาวน์มาไม่ได้แต่ว่าโฟกัสอยู่นะ MiTH โฟกัสกับบุรีรัมย์แต่ว่าฝั่งขวาก็ยังมีโกเซนแล้ว Jacob ค่ะไปน็อกจอแมนมาได้
Jacob ถูกต้องครับผม
นี่คือเห็นหัวเห็นตัวหมดเลยนะครับผมมุมของดักแมนแต่ว่า
แล้วเบลมอสก็ไปได้ก๊อตแมวเหมือนกันครับผมเอาเลยฮะบุรีรัมย์จะเสียหายเองหรือเปล่าแล้ว
โอ้โห
Jacob ไป kill steal มาได้แล้วเบลมอสปิดทางด้านของก๊อตแมวไปแล้ว Jacob ปิดทางด้านของเจ้าแมนครับผมได้ kill เพิ่มเติมไปแล้วไบเทสนะบุรีรัมย์จบอันดับที่10ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วตัดภาพมาที่ชาร์เปอร์ นูเรนไปได้เอ็กโคสิตน็อกดาวน์ลงไปแล้วเรอีไป steal kill ได้อีกแล้วแบ็กทูเบสิก steal kill รัวๆ แล้วยังไงดีนูริเอาแล้วซิกแซกเรเน่ไปได้2
โอ้โหเนต
double knockdown แล้วเก็บด้วยดักแมนได้เดเทดนูรินไปแล้ว Jacob ก็มาเก็บซ้ำเก็บงานไปได้
โอ้แต่ว่าอิงครับผมเข้ามา trade ฮะได้ดักแมนไปฮะน็อกดาวน์ไปมุมนี้คือเดทจากที่จะไปนะได้ kill มา3แล้วครับผมแล้วก็ได้ placement point ด้วยฮะเกมนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ โอ้แล้วดูหาทางด้าน Back to Basic เหมือนจะไม่ให้เล่นเนี่ยเนินตรงนี้นะแล้ว Ranger X ครับไปเนตใส่รถระเบิดใส่ปีเตอร์แมสไปนะครับผมแล้วเดินต่อเนื่องเลยฮะ
โอ้โห
ตั้งรับอยู่มุมนี้ของจ็อบแจ๊บกระโดดไปยังไม่เจอแล้ว Ranger X เผาหน้าปีเตอร์แมสไปแฟดไปได้ Jacob จบอันดับ8นะ MiTH
โอ้อาร์มรี่เกมมิ่งไปก่อนครับผมดักแมนไม่ได้ริวครับแล้วโนได้ปิดอเลสไอคอนไปมุมนี้จอบแจ๊บเก็บบาน่าวันเอชครับสเปรย์ไปเรียบร้อยครับโลกนานไปได้เอ็ดดี้
อ๋อ แล้วซ้ำได้ด้วยครับผมตรงนี้ไหลมาแค่คนเดียวครับผมบุรีรัมย์แต่ก็ถือว่ามี
แม่
info ให้เพื่อนนะ
ค่ะ
ว่าทางด้านนี้มาไม่ได้แล้วครับ
บุรีรัมย์ว่าเล่นสุด MiTH สุดเหมือนกันครับผม
โอ้แล้วปล่อยให้รอดไปได้ค่ะ
ใช่ครับ
ยิงไล่ไปก่อนครับผมตรงนี้แต่ว่าเป็นเวดักทางด้านของแอตแทลลาวอยู่เหมือนกันนะแล้วนูรินครับผม ยังส่องหาอยู่นะแต่ว่า
อ
โอ้โห
อ้าวก็อตแมวครับผมไปโดนทางด้านของเรนเจอร์เองแล้วโนด้าก็ไปโดนโลกนั้นเหมือนกันหาย2เลยแล้วดัก
า
ใช่ครับผม
แมนก็ไปโดนทางด้านของเบลมอนนะส่งน็อกดาวน์ลงไปแล้วเก็บเลยครับผมแล้วดูวงนะตบกลับมาทางด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะเพอร์เพลมูตอนนี้อยู่ใกล้ๆกลางวงเลยครับ
ใช่ครับผมแล้วเจ้าแม่ไปได้ทางของโลกนานครับเหลือ2คนนะฮะ
อื้อฮือ
MiTH นะครับผมทะลุกันเข้ามาได้ครับเป็นทางของ Jacob
ค่ะ
ครับเหลือคนเดียวด้วยฮะ MiTH แล้วนี่ฮะพอเชสครับไปได้หน้าของโนอาด้าออกจากเกมไปบุรีรัมย์เกมนี้จบออกไปอันดับที่15ด้วยชาร์เปอร์ครับ
แม่
โอ้โฮ
ไปเล่นสุดไปหน่อยนะ
ค่ะ
อุ้ย
บุรีรัมย์
ถ้ามี damage ติดไปสักหน่อยนี่มีโอกาสน็อกดาวน์เลยนะตรงนี้โกเซนที่เพิ่งไหลเข้ามาจากบูโซนนะโอ้แต่ไม่มี
ใช่ครับ
scope มาจากกูลอฟ
ใช่แต่นูรินไปเก็บรถน้ำมันออกจากเกมไปได้ค่ะเดย์เทรดตอนนี้มีแล้ว2 kill แต่พามาที่โกเซนค่ะโอ้โหนอกวงแต่ว่ามีรถพร้อมนะรอจังหวะ
ใช่ฮะ
move เข้าค่ะ
ตอนนี้ต้อง
โอ้โห
โอ้ยแล้วโดน damage มา
ยิงแจมมาจาก Jacob ครับผมตรงนี้กลายเป็นว่ามีโอกาสให้ขยับหรือ
โอ
เอา
เปล่าโอ้
้
ไม่ได้เล่นไม่ได้ออกครับผมแต่ว่าแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้แจกทางด้านของ
แล้ว
kill point ให้กับทั้งสองทีมที่ยังอยู่